เริ่มจะเยอะขึ้นมาเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มจะเยอะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ
พวกเยอะแล้วค่ะ
โอเค คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ๊กกิ๊กค่ะ
กุ๊กกิ๊กนะฮะ ฟังจากเสียงเราน่าจะเป็นคนเรียบร้อยจริงไหมครับ
ไม่
ไม่จริง
เรียบร้อย
จริงค่ะ
ค่ะ
<laughs> อะยังไงให้ถามกุ๊กกิ๊กกันก่อน ก่อนที่จะพูดคุยกับเขา
นางแซ่บมากค่ะบอกได้แค่นี้
แซบเวอร์พูดเลยแซบสุด
ยังไงฮะ แซ่บยังไงแซ่บยังไง
เห็นลุคนี้นี่แซบ
ไม่เอาไม่เมาไม่เมาแต่แบบหลังฉากก็
แซบ ไม่เอาไม่เมาเพื่อนไม่เผาไม่เผาไม่
เอออย่างนี้แต่ไม่เมา
เป็นคนดี
อยากรู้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 
คือรักเพื่อนมาก
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไม่ดีมันไม่ดีค่ะนาง
นิดนึงนิดนึงสักเรื่องหนึ่งสักเรื่องหนึ่ง
ไม่บอกให้ตัวเขาบอกเอง
อ่ะโอเค
สั่นไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นเรื่องเซนเซอร์นะคะเรื่องนี้
อ่าฮะ
ก็ไม่มีอะไรแต่ก็แซ่
ต้องให้นางพูดเอง
โอเคพูดเอง
บค่ะ
ให้เกียรตินางนิดนึง
กุ๊กกิ๊กครับ
ไม่จริงค่ะ จริงๆเราเป็นคนค่อนข้างที่จะเรียบร้อย
ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนั่นแสดงว่าไม่เรียบร้อย
ใช่เป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กพูดน้อยเรียบร้อยไม่ค่อยเถียง
<laughs> โอเค
ใช่หรอ
กุ๊กกิ๊กครับเป็นคำถามที่สองคนนี้ก็โดนถามมาแล้วนะฮะมีแฟนหรือยังครับ
เอาตรงๆหรือเปล่าหรือว่าให้พูดเล่นๆ
เวลา
มามุกเดียวกันเลยนะ
อยากจะบอกว่าเวลาที่น้องเขามองหางตาเนี่ยนะไปไม่เป็นแน่นอนเชื่อสิแล้วถ้าได้มาคุยด้วยนะฮะโอเคมีแฟนยังฮะ
จริงๆแล้วมีแล้วค่ะ
จริงๆแล้วมีแล้วใช่ไหมครับนี่มีแฟนกันหมดแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ทำไมจะ
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีโอเค
ใครมีอ่ะ
ทำไม อะถามงี้จะจีบเขาเหรอ
อันนี้ ถามถึงสเปคหนุ่มๆกันเลยดีกว่าสเปคหนุ่มๆเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ก็จะเป็นคนที่ชอบผู้ชายไม่ชอบผู้ชายเล่นกล้าม เพราะว่าถ้าเล่นกล้ามแล้วมันกอดแล้วมันแบบแข็งอะไม่ชอบ
อ่าฮะ ครับผมเฮ้ยนี่นิ่มเลยนี่นิ่มๆเลยนิ่มๆ
<laughs> เออไม่ชอบไม่ค่อยชอบผู้ชายแข็งชอบผู้ชายนิ่มๆตัวนิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับผม จิ้มจิ้มดูจิ้มดูนิ่มนิ่มนิ่มเลย <laughs> โอเคครับแล้วปกติเวลาทำงานแบบนี้เนี่ยมีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหม
<laughs> มีค่ะมีก็มี
อ่า
จะมีมุกแบบถามชื่อผิดแล้วบอกว่าแบบจำคนผิดอะไรเงี้ยแต่ก็เอาไลน์เราไปแล้วก็แบบมาทักแบบเอ้ยใช่คนนู้นคนนี้ไหมพอบอกว่าไม่ใช่บอกโอ้เขาทักผิดแต่ก็มาคุยกับเราอะไร
อ่าฮะ เดี๋ยวนะเขาทักชื่อผิดแล้วยังให้ไลน์เขาอีกครับ
ไม่ใช่ตอนแรกให้ไปก่อนแล้วเขาถามว่าใช่คนนี้ไหมบอกไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาสักพักเขาถามว่าแบบไปกินข้าวด้วยกันได้ไหมบอกก็ไม่ตอบเลยเพราะมีแฟนแล้วซื่อสัตย์ค่ะ
อ่าฮะ โอ้สุดยอดมากๆเลยเคยมีการจีบอะไรแบบแปลกๆไหมฝั่งนี้เขาเคยเจอด้วยนะเขาเจอเลยนะไปถ่ายรูปถึงมุมอับ
มุมอับ
<laughs>
อ๋อจีบหมายถึงในงานนี้ใช่ไหมคะ
งานไหนก็ได้ฮะเคยมีใครมาจีบแบบแปลกๆบ้างไหมอ่าฮะ
ก็มีประมาณว่าเมาอ่ะ เมาแล้วมาจีบเราอ่ะแล้วแบบ
มีเมามาจีบโอเคยังไงยังไงฮะ
มีเมาเดินเป๋มาเลยแบบมาจีบแบบตัวเองมีไลน์ป่ะเราก็เลยแอบเมากลับเออเอาไปดิเอาไปกดเองนะกดได้กดไป
อ่าฮะ
แล้วพอเราบอกเขาก็
ให้เขากดเลยเหรอ
ให้เขากดเองกดถูกด้วยกดถูกก็แล้วไงอ่ะก็คุยอะดิ
เฮ้ย อ่าฮะ อ๋อ
แซ่บเวอ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เคย
แล้วสรุปว่าตอนนี้ก็เลยได้เป็นแฟนกันก็คบกันอยู่เนี่ยแหละ
ร์บอกแล้ว คนนั้นเหรอ
ใช่
สรุปแล้วจะจีบ
แซ่บปะคะ
จะจีบอะไรนะออโต้แองเจิลต้องเมามาจีบนะครับพี่น้องครับ
ไม่อะตอนนั้นไฟมันมืดด้วยเลยรู้ว่าสวย
โอเคตอนนี้พูดคุยกับกุ๊กกิ๊กพอสมควรแล้วไปคนไหนอีกบ้าง ชี้มาชี้มา
ด้านนู้นเลยค่ะ
พี่หลินพี่หลิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปคนนู้นเป็น
ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่เลยเหรอ เราจะไปนินทากันใกล้ๆไหม
ใช
เขาชอบโพสท่ายาก
่
ต้องไปตัวแม่
ยังไงนะ
ถ้าเยอะมากนางสวยนางสวยเลย
ต้องให้นางโพสท่าเด็ดมาก
เวลาเขาเริ่มอยู่ด้วยกันแล้วเขาจะเริ่มมีอะไรแบบนี้นะครับไปทางนี้เนี่ยฮะเชิญท่านอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะออฟแอปนะคะ อย่าลืมติดตามรายการ Monster Feel นะคะ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ไม่ถามพริตตี้นะ วันนี้อยากจะถามตากล้องมั่งแต่ยืนสวยๆข้างๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้พี่แนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเติร์กครับ
พี่เติร์กอยากจะถามหน่อยค่ะว่า วันนี้ถ่ายรูปพริตตี้ไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย ชอบพริตตี้เป็นคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็ จะถามว่าชอบไหมก็ไม่ถึงขนาดชอบแต่คือรู้จักหลายคนครับก็เลยบอกว่าจะแต่ส่วนมากจะถ่ายแต่คนรู้จักซะเยอะ
อืม อ๋อ ส่วนมากจะถ่ายแต่คนรู้จัก แล้วเคยจีบพริตตี้บ้างไหมคะ
ยังไม่เคยครับ
คิดว่าจะจีบไหมคะ
ก็ต้องดูก่อนฮะแล้วแต่คนไป
อืม โอเค วันนี้ขอบคุณพี่เติร์กมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มา มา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 ตรงนี้มากดีกว่ามารู้เชิญฮะ ตอนนี้พวกเขามีทั้งหมด4คนแล้วนะฮะก่อนอื่นต้องถามชื่อก่อนดีกว่าเขาบอกกันมาว่าคนนี้เป็นตัวแม่ครับ
ตัวแม่นี่คืออายุหรือเปล่าคะ
<laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไรครับ
ชื่อหลินค่ะ
หลินนะครับหลินมีแฟนหรือยังครับ
แล้วพี่คิดว่ามีปะคะ
นั่นไงครับแต่ละคนมีวิธีการตอบถือว่าเป็นเทคนิคของแต่ละคนนะฮะ
ถ้ามีก็ต้องเห็นแล้วสิคะ
ก็มาทำงานนะครับจะมีได้ยังไงอ่ะ ฮะมีแล้วมีแล้วไม่มี
ไม่มี ไม่มีไม่มีคนเดียวโอ้ยไม่ใช่
ไม่มี ไม่ อ่ะฮะ
มีแล้วส
มีแล้วอีกแล้วใช่ไหมผมมีแฟนกันหมดแล้วอะฮะอ่ะให้เพื่อนๆพูด
ิ
ไม่มีก็ได้นะอ่ะให้เพื่อนๆพูดถึงหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกเขาเห็นบอกว่าเขาเป็นตัวแม่ตัวแม่ยังไงบ้างครับถามฝั่งนี้ก่อน
พี่หลินเขาจะเป็นคนที่แบบโพสท่าเก่งมากท่ายากด้วย
ท่าเยอะค่ะ
ไหนขอดูเลยขอดูขอดู ขอดูขอดูโพสจริงๆโพสจริงๆโพสจริงๆ
ไม่ใช่
ถามว่าเขินไหมอายไหม
เอาโพส
ไม่พูดเลยไม่เคย
โพสจริงๆโพสจริงๆ
ท่ายากๆของเราเลย
แม่เยอะท่าไหน
ขอท่ายากครับ
เบเบ้เขาดูก่อนเบ้เบ้แบบ
ก็ได
ขอท่ายากๆชอบท่ายากๆครับพี่น้องครับอ่าฮะ
เพราะว่ามันเป็นกระโปรงไงแต่ถ้าเป็นกางเกงเราโพสท่ายากกว่า
ครับ สุดยอดสุดยอดโอเคนอกจากเรื่องท่ายากที่เขามีเยอะแล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรอีกบ้างอ่ะพอลุงพอรู้ไหมฮะ
ไม่มีนะ
ดูจากการมองห่างตาแล้ว
จะเป็นถึงแม้เขาจะหน้าเหวี่ยงแต่เขานิสัยน่ารักนะคะ
โอ้ย
อ่าฮะ
นี่
20 บาทจ้ะลูกเอาไปเลย
แต่เมื่อกี้ตอนอยู่ตรงนู้นไม่ได้พูดงี้นะ
นั่นไงเห็นไหมแอบใช่ไหม
อ่าฮะ อ่ะโอเคสเปคหนุ่มๆเป็นยังไงบ้างครับ
สเปคหนุ่มๆเหรอคะ ขอสูงค่ะ
อือ
สูงขาวตี๋นิสัยดีมีเวลาให้รูปหล่อพ่อรวยเอาจบค่ะ ไม่มีใครเอาหนูแล้วอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วปกติมีคนมาจีบบ้างไหม
ก็ไม่ค่อยมีอะค่ะ
เวลาไปทำงานมีใครมาจีบบ้างไหมครับ
ถ้าเป็นพี่จะหนูกล้าจีบปะล่ะ
ไม่กล้าครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่เคยมีเลยเหรอ
ก็พอมีบ้างค่ะ
พอมีบ้างเขามาจีบแบบไหนฮะ
ก็มีทั้งแบบเข้ามาประมาณน้องเนี่ยพี่แบบทำงานนู่นนั่นขอโปรไฟล์ขอเบอร์ไว้ติดต่อเรื่องงานหน่อยอะไรอย่างงี้จะชอบเข้ามาเนียนๆใช่
ครับ เข้ามาเนียนๆเอางี้ดีกว่าไม่รู้แล้วว่าเขาจีบกันแบบไหนมาบ้างแต่จีบแบบไหนถึงจะเข้าวิน
แว้นเลยเข้าวิน เลย
อะไรนะ
เราใส่เสื้อวินมาด้วยใช่ไหม
ตั้งแหวน
นี่เขารอมานานมากนะกว่าจะได้ยินคำนี้เนี่ยนะฮะ
รอเล่นมุกนี้ใช่ไหมคะ
เข้าวินวินแปลว่าชนะครับพี่น้องครับ
โอเค ก็มาแบบคือไม่ใช่ว่าตั้งใจว่าฉันจะจีบนะ เข้ามาแบบ feel มากวนตีนเราอะไรอย่างงี้มากกว่าชอบผู้ชายแบบเข้ามาเกรียนๆก่อนอะ
ฮะ เฮ้ยน้อง
เพราะว่าเราเกรียนมากอะถ้านายกวนตีนให้นาย
เอ้ย <laughs>
เฮ้ยสู้ได้ไหมเนี่ยกวนตีนอ๋อถ้านายเกรียนชนะเราโอเคเราอาจจะมีใจให้นายก็ได้นะ
ครับ อ่าฮะ อ๋อเหรอ
แน่นอน
ให้น้องชุดดำมังใส่มงกุฎน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหม
อย่าเกรียนมากนะคะ ถ้าออกแนวแบบเสียวๆก็ไม่โอเคนะ
ให้ยากแล้วเนี่ยยากแล้วโอเคนี่คือความคิดเห็นของตัวแม่นะฮะมาคราวนี้
อายุค่ะตัวแม่
ตัวแม่นี่เรื่องอายุใช่ไหมโอ้บอกเขาหมดเลยนะโอเคมีใครอีกบ้างรู้สึกฝั่งนู้นจะเริ่มไปนั่ง
นั่นค่ะเริ่ม
ใช่แต่ว่า
คนไหนคนไหน
แล้ว นี่ยังไม่แม่พอนะคะ เดี๋ยวพาไปเจอแม่กว่านี้อีกปะ
ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเมานิดนึงคนนั้นเป็นไงบ้าง
คนนั้นเหรอคะ
ตัวย่าค่ะ ไม่ใช่ตัวแม่
ตัวย่าเลยเหรอตัวย่าตัวย่าอยู่ไหนตัวย่าอยู่ไหน
ตัวย่าหันแล้ว
นี่ดูก่อนนะเดี๋ยวดูท่านางโพสซะก่อนนะ
นางจิกแล้ว
เห็นไหมว่านางจิกรอแล้วนะ ไปเจอกันเลยค่ะ
ไปฮะไปฮะตามมาฮะ
อย่าลืมติดตามหลินได้นะคะที่ Monster Feel
และนี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่อ้อมจะมาล้วงลับเจาะลึกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเบิร์ดครับ
พี่เบิร์ดค่ะ อ้อมมีคำถามมา แต่ก่อนอื่นวันนี้เดินมาเป็นตากล้องใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ่ายรูปพริตตี้ได้เยอะหรือยัง
ยังไม่เยอะเลยครับเพิ่งมา
ยังไม่เยอะเลย แล้วเคยจีบพริตตี้บ้างไหมคะ
ไม่เคยครับ
แล้วคิดจะจีบไหมคะ
ไม่คิดครับ
แล้ววันนี้ค่ะหลังจากเราเลิกงานเลิกถ่ายพริตตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าอ้อมมีคำถามมาถ้าเราเนี่ยเดินไปขับรถไปแล้วแวะตลาดนัดไปซื้อแกง
อืม
แม่ค้าถามว่าจะใส่ถุงหรือไม่ใส่ พี่จะตอบว่าอะไรคะ
ใส่ถุง
ทำไมถึงใส่ถุง ช่วงนี้ โลกร้อนอากาศก็ไม่ค่อยดีภูเขาน้ำแข็งกำลังจะทลาย พี่ไม่ประหยัดทรัพยากรเหรอคะ
ประหยัดก็ใส่พอใช้เสร็จเราก็ใช้เอาไปใช้อย่างอื่นได้อีก
อ่ะ ยูส
ยูส
ถุงมันใส่สองรอบได้เหรอคะ
ได้
เดี๋ยวมันไม่เปื่อยเหรอคะ
มันก็อาจจะมีบ้าง
จะมีบ้าง
แต่ก็ยังทนอยู่
ยังทนอยู่ปวดชิงช่องมากเลยขับรีบขับรถไป แต่เผอิญเจอไฟแดง พี่จะผ่าไฟแดงไหมคะ หิวมากเลยแล้วก็ปวดท้องมากด้วย
ดูรถก่อนอ่ะ ถ้าไม่มีรถก็ผ่า
ถ้าไม่มีรถก็ผ่า
เพราะเรามีถุงสองชั้น
โอเค วันนี้ขอบคุณพี่เบิร์ดมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวถามชื่อกันก่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อออฟแอปค่ะ
ออฟแอฟนะฮะออฟแอฟมีแฟนหรือยังครับ
เอาจริง ๆ หรือปลอมๆคะ
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอเค
ไม่มี แฟนอะไม่ม
ไม่มีปีลอม
อ่าฮะ
ไม่มีแฟน
มีคนดูแลหัวใจอยู่บ้างไหมครับ
มีคนดูแลหัวใจอยู่บ้าง
มีกี่คนครับ
คนเดียวดิ
คนเดียวดินะจริงอ่ะ <laughs> แล้วคนมาจีบเยอะไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ปีนี้ยังไม่มี
ทำไมเพื่อนๆถึงบอกว่าคนนี้นี่แหละตัวย่า
สวยไงมั่น
ตัวแม่ก็มีไปแล้วนี่ตัวแม่ก็มีไปแล้ว
สวยแล้วก็มั่นอะไรเงี้ย
มันแล้วใช่ไหมจะแต่งแล้ว มั่นใจมากนี่เหรอ่
ไม่ใช ก็แบบ น้องมันเด็กน้อยหอยสังอะไรเงี้ย
<laughs> อ่าฮะ
แล้วคำพูดเราแต่ละอย่างมันก็แบบว่าเนี่ยตัวป้าอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าให้เราเป็นตัวแม่ทั้งที่เราก็เด็กอยู่นะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เขาชอบบอกพวกหนูว่าเป็นแก๊งผ้าอ้อมอ่ะ
แกงผ้าอ้อมเลยมี
อันนี้แก๊งเชียนหมากแก๊งเชียนหมาก
แล้วเขาคือแกงเชียงหมากหมากชอบหล่นเลอะอะไรอย่างงี้ว่าไป
แก๊งเชียนหมาก
เลอะเทอะเปอะเปื้อนอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นตัวย่าขนาดนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าทำงานมาในวงการนี้น่าจะนานมากๆคนมาจีบ มีบ้างไหมครับ
ปีก่อนๆนะมีค่ะแต่ปีนี้ยังไม่โผล่เลย
อ่าฮะ แล้วก็เขามาจีบยังไง
ก็แบบส่วนมากก็จะแบบก็ธรรมดาเนาะผู้ชายเดินเข้ามา
ไม่เดี๋ยวก่อนขอนิดนึง
อ่าฮะ
อย่าเรียกว่าจีบเขาไม่ได้จีบธรรมดามีแต่โรคจิตจีบด้วยคนเนี้ย
จริงป่ะจริงป่ะจริงป่ะยังไงบ้างยังไงบ้างยังไงบ้าง
คนเนี้ย เอาคนไหนดีอะที่เป็นโรคจิตมา
อ่าฮะ
เอาคนไหนฉันนึกไม่ออกมันเยอะจัดอะ
จีบ
เยอะจัดนี่อ่าฮะ
เอาเป็นว่า ใครที่บอกว่าเคยเจอโรคจิตจีบคนไหนนะคะคนนี้เจอมาหมดก่อนแล้ว
อ่าฮะ
นางเจอมาทุกคนแล้วค่ะ
คือว่าถ้าเกิดเพื่อนบอกว่าเฮ้ยรู้จักคนนี้ไหมบอกว่าเอ้ยฉันเจอตั้งแต่ปีก่อนแล้วแกอะไรอย่างงี้
ขอสักเคสหนึ่งได้ไหมสักประเด็นหนึ่งอ่ะ
ก็จะมีแบบมาขอเบอร์มาขอเบอร์ตอนแรกบอกเป็นแฟนคลับก่อนชอบเรามากอะไรเงี้ยขอเบอร์ปุ๊บแล้วก็แบบพอวันสุดท้ายทำงาน
ครับ อ่าฮะ ฮะ
write ซีดีแบบว่าถ่ายรูปไปอัดมาให้เป็นโปสเตอร์เลยแล้ววันหนึ่งก็แบบเขามีเบอร์เราใช่ไหมก็เคยขอไปเหมือนอารมณ์แบบเป็นช่างภาพอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ ไม่รู้ดิใช่ไหมอ่ะ อืมโอเคโอเคฮะ
ใช่แหละใช่แหละแล้วพอคราวนี้ปุ๊บวันหนึ่งเขาก็โทรมาเราเมมเบอร์เขาไว้เขาโทรมาปุ๊บบอกว่าออฟแอปป่ะครับบอกใช่ค่ะแล้ว
อือ
ออฟแอปตัวจริงใช่ไหมคะบอกใช่ค่ะแล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยใส่เราอ่ะ
เขาตื่นเต้นครับ
โอ๊ยไม่ใช่แล้ว
หอบหอบ
แล้วเขาก็หอบถี่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วสักพักหนึ่งคนก็ตืดตืดตืดปล่อยให้เราแบบโอ๊ยตายแล้วหน้ากูเปียกแน่เลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อย่างนั้นเลยใช่ไหมโอ้โหสุดยอดมากๆเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กกิ๊กนะคะ ติดตามพวกเราได้ที่ Monster Feel ค่ะ
แต่ส่วนมากชอบผู้ชายแบบดูเกย์ๆหน่อย ไม่ได้เกเรนะ ดูเป็นเกย์อ่ะ
ดูเป็นเกย์เลยเหรอ
ดูเป็นเกย์หน่อย
อ๋อ
คือแบบ
ดูเกย์ๆถึงแฟนเก่าถึงเป็นเกย์ใช่ปะ
อุ้ย
เอาเดี๋ยวนะเอาเรื่องนี้มันแล้วแหละแฟนเก่าเป็นเกย์เหรอ
เออ
เอายังไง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 เอาแอปยังไง
ไม่คือแบบว่า คือคบกันมาเขาก็เป็นผู้ชายเขา perfect มากเลิศทุกอย่าง
ตั้งแต่มีออฟแอปเนี่ยแหละฮะเป็นเกย์เลย คิดเอา
ไม่ใช่คือแบบว่าเหมือนว่าเมื่อก่อนเกย์มันไม่เฟื่องฟูไงมันไม่สามารถเปิดเผยได้ใช่ป่ะเขาก็มาคบกับเราแล้วแบบเขาแก่กว่าเยอะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยแอปเป็นแฟนคนแรกเลยแล้วก็แบบ 27 แล้วทำไมมีแบบแฟนเราเป็นแฟนคนแรกแล้วก็งง จนคบไป 3 ปีอ่ะเขาถึงได้มาบอกตอนที่เกย์มันเฟื่องฟูแล้วว่า เออเนี่ยตอนเนี้ยเหมือนแบบสังคมมันยอมรับแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาบอกว่าเออเขาเป็นแบบแฟนเรานะ แต่เขาก็เป็นแฟนคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย
เป็นเมียคนอื่น
เขาบอกว่าพี่เป็นสามีเธอ แต่พี่เป็นเมียคนอื่นโอเคป้าอะไรเงี้ย
ช็อกไหมช็อกไหม
เราก็ ก็อึ้งนะ แต่ว่าไม่เป็นไรพี่มีผู้ชายคนอื่นก็ดีกว่าพี่มีผู้หญิงคนอื่น
เอาอย่างนั้นเลย
เออเอาอย่างนั้นเลย อยู่ได้ไม่เกิน 3 เดือน แฟนเขาที่เป็นผัวเขาแทบจะมาตบหนูตาย
จริงเหรอ โอ้โหไม่ธรรมดาจริง
ต้องยอมอันนี้ต้องยอมเลิกเลยพูดเลย
ครับ
อุ้ยให้ใจเลยเหรอ
น้องอย่ามาอย่างนี้พี่ตกใจไปเลยอยู่ดีก็เข้ามาแบบนี้ โอ้โห
พี่เขาให้นะ พี่เขาให้นะทำ
เราไม่ต้องเดินเราไม่ต้องเดินไปใช่ไหมน้องเขามาแล้วนะอีกคนหนึ่งแต่ถามชื่อกันก่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อออมค่ะ
ออมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อไอ้คนนี้น่าคุ้น
น่าคุ้นๆเราเคยเจอกันหรือเปล่า
ๆเฮ้ยเราเจอในฝันหรือเปล่านั่นไง
ใจตรงกันด้วย
ก่อนที่เราพูดคุยกับออม คนนี้เป็นไงบ้างครับ
สวยน่ารัก
ขี้เหมาเลยเนี่ยพูดเลยนะ พอใครมาคนแรกจะต้องพูดก่อน
ใช่นะแล้วพี่ยื่นให้หนูหนูก็ต้องพูดใช่ไหมหนูให้เกียรติ
ลักษณะน้องเขาจะพอพูดปุ๊บไม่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 แต่พูดก่อน
ไม่มีใครจะบอกอะไรอีกไหมฮะ
ไม่หยุด
มีอะไรบอกถึงออมบ้างไหมกุ๊กกิ๊ก
หน้าเขาดิคะ
เขาเป็นคนแบบคุณหนูคุณหนูเรียบร้อยอะแบบจะมักจะมีอะไรน่ารักน่ารักมาแบบคือแบบกรุบกริบบอกไม่ถูกอะ
กุ๊กกิ๊กไม่มันเลยอ่ะนุ่น นุ่นน่าจะมันสุดดูจากการพูดแล้วโอเคนุ่น
ไม่ก็ดูหน้าตอนแรกแบบหน้าเหวี่ยงเวอร์นะเอาจริงๆหน้าเหวี่ยงเวอร์นะ แต่นิสัยนางแบบกรุบกริบนะจ๊ะในห้องนางมีแบบตัวลายโคนี่อะไรอย่างงี้มันหนุนนอนคิตตี้อะไรไอ้ไม่ได้มา
น้องฉันไม่ได้ คนนี้นี่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนางจะแบบว่าน่ารักแต่หน้าแกจะเหวี่ยงนิดนึง แล้วพอคนเนี้ยวันหนึ่งนางเดินไปบูธหนึ่งเขาให้ตุ๊กตาหมีมานางก็เดินถือตุ๊กตาหมีค่ะบาทกับบาทเงี้ยคนอื่นถือตุ๊กตาหมีก็ถือแบบถือไม่แบบไม่ได้โชว์แต่นางจะแบบเดินเงี้ยน่ารักเนาะน่ารักเนาะอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันจริงๆ เดินไป ไปไหนนี่เดี๋ยวทำท่าให้ดูนี่นางจะอยู่อย่างนี้เลย ทำเลยทำเลยลูก
เขาเป็นอย่างนี้
เออ
เดี๋ยว ถามจริงถามจริงไม่ชอบอะไรกันส่วนตัวปะเนี่ย
ไม่นางแบบนางน่ารักผิดกับบุคลิกไงแล้วแบบว่าไอ้ท่าจะบอกไอ้ท่าเมื่อกี้คือนางลงไปกินข้าวข้างล่างเงี้ยนางก็ไปอย่างนั้นนะ นางไม่ได้ไปแต่ตัวนางก็มีตุ๊กตาอะไรพาดบ่าไปด้วย
ก็เอาไปด้วยใช่ไหม
ใช่ทำอะไรนางก็แบบตุ๊กตาตลอดเวลาอะไรเงี้ย
แนะนำนะครับอยากให้สองสามคนนี้อยู่ด้วยกันนะฮะโดนเละเลยทีเดียวโอเค เอาให้แก้ตัวมาดีกว่าเอาครับยังไงบ้าง
ก็เหมือนที่เพื่อนบอกเป็นคนหน้าเหวี่ยงแต่ว่านิสัยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
อ่าฮะแล้วมีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีค่ะโสด
นี่เขาชัดเจนนะ
ใช่ค่ะไม่มีแฟนแต่มีคนขอแต่งงานอ่ะ
อันนั้นเลยใช่ไหมเออนี่เขายื่นมาให้เอาเบอร์ไปเลยดีกว่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเค
พบกับพวกเราได้ที่รายการ Monster Feel
เบนซ์วงสว่างศูนย์รวม Mercedes-Benz มือสองคุณภาพสูงได้มาตรฐานของเมืองไทยยินดีต้อนรับครับใครจะซื้อหรือสนใจจะซื้อรถ Mercedes-Benz มือสองคุณภาพสูงได้มาตรฐานเบนซ์วงสว่างมีครบทุกรุ่นทุกคลาสนะครับเรารับประกันรถทุกคันในร้านเราเนี่ย3 ปีเต็มครับเราภูมิใจเป็นอย่างมากครับที่จะรับใช้ผู้ที่สนใจจะซื้อรถ Mercedes-Benz มือสองทุกๆท่านครับยินดีให้การต้อนรับทุกท่านนะครับ
ฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะติดตามชมรายการ Monster Feel ด้วยนะครับทุกวันอังคารครับเวลา
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะแล้วก็มีรีรันนะคะ7 โมงถึง8 โมงนะคะในวันพุธแล้วมีอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับผม
3 โมงถึง4 โมงเย็นค่ะ
ครับผมใช่แล้วนะฮะถ้าเกิดยังดูไม่ทันนะครับสามารถเข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์นะครับ www.speedchannelthailand.com นั่นเองครับ
ตอนนี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งช่องทางแล้วนะคะพี่บูมสำหรับคนที่ชอบดู YouTube ผ่านแบบผ่านในโซเชียลมีเดีย
โทรบอกด้วย
โซเชียลมีเดียตอนนี้เรามีอีกช่องทางหนึ่งสำหรับ Monster Feel Channel นั่นเองเข้าไปดูเราย้อนหลังกันได้เลย
ถูกต้องเลยนะครับและที่สำคัญนะครับใครที่ยังไม่ได้มากดไลค์หรือไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรานะฮะสามารถเข้ามากดไลค์หรือว่าพูดคุยกับเราได้ทาง Facebook นั่นเองนะครับ www.facebook.com/monsterfeel ครับ
เข้าไปกดไลค์เลยนะคะแล้วจะรู้ว่าที่นั่นมีอะไรเด็ดๆอะไรดีๆแล้วอีกหนึ่งช่องทางเลยค่ะสำหรับ Instagram นะคะ Instagram Monster Feel นั่นเองค่ะเข้าไป Hashtag หรือว่าจะมีรูปสาวสวยๆก็เข้าไปกดไลค์กด Follow กด แต่อย่า unfollow เลยนะขอร้อง
ช่วงนี้เนี่ยเน้นมาแล้วเน้นน้องคนที่ทำมาแล้วว่าช่วงนี้ขอลงรูปสาวๆจัดเต็มจัดเต็มนิดนึง
ใช่
เพราะว่าโสดแล้วเหงามากก็เลยจะขอดูกันบ้างอะไรแบบนี้หนุ่มๆชอบ
อ้อมก็โสดแล้วเหงามากเหมือนกัน
เอาแล้ววันนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ